สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ SSR นะครับผมตัวนี้เป็น Type CRS นะครับ เป็นขอบ 18 นิ้วกว้าง 9 นิ้วครึ่ง ออฟ 22 นะครับ เป็นล้อ ใส่กับรถสเปคพวกกระบะ 5 รูนะครับ เป็น 5 รู 114 นะครับ ถ้ารถเก๋งใส่มันจะล้นนิดๆนะครับ ก็ใส่ได้นะ แต่มันจะล้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันจะสวยกว่าตัว 8.5 นิดนึงนะครับ ตรงที่ว่า มันมีความลึกของตัวนี้เบ้าเนี่ยลึกกว่านะครับ มิติมันเลยค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สวยมากๆนะครับ ตัวล้อจะเป็นสี น้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลด้านเหมือนยิงทราย TE37 อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานสติกเกอร์นะครับ SSR นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นรุ่นของล้อนะครับผม มีปั๊ม 3 จุดนะ มีจุดนี้จุดที่ 1 นะครับ จุดนี้จุดที่ 2 นะครับ แล้วก็จุดนี้จุดที่ 3 นะครับผม ก้านจะเป็นมิติยกหลบเบรกนะครับ ตัวออฟเซ็ตค่อนข้างลึกนะครับ ตรงนี้ ลึกมากนะครับ ลึกเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับ หลบเบรกใส่เบรกใหญ่ได้สบายๆนะครับ ล้อตัวนี้เป็นงาน BSport นะครับผม เป็นงาน Made in Thailand ปั๊มข้างหลังชัดเจนนะครับ เป็นสเกลโคตรเหมือนนะครับ สวยมากๆนะครับ สเปคจริงๆจะเป็นขอบ 18 กว้าง 8 นิ้วครึ่งกับ 9 นิ้วเฮ้ยกว้าง 9 มี 8 นิ้วครึ่ง 9 นิ้วครึ่ง 10 นิ้วครึ่งนะครับ บอกเลยว่าสวยจัดเลยแหละ มีหลายสีนะ มีสีน้ำตาล สีเทากัน สีบอล สีดำอะไรพวกนี้ก็ทำหมดนะครับ แต่ขอให้ลูกค้าเช็คมาก่อนนะ ล้อราคาตอนนี้นะครับ อยู่ที่18,500 บาทนะครับ โอเคนะครับ สนใจสอบถามได้เลยที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ Perfect.